ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันนี้พวกเรามารำพึงจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติซึ่งเป็นหนังสือเล่มหนึ่งของพระคัมภีร์ พี่น้องก็เข้าใจว่าพระคัมภีร์นั้นไม่ใช่หนังสือเล่มเดียว แต่มีหนังสือที่รวมกันอยู่เจ็ดสิบสองเล่ม และแต่ละเล่มนั้น ก็มี ข้อความที่พระเป็นเจ้าต้องการที่จะสื่อให้พวกเราได้ทราบ ในวันนี้โมเสสกล่าวกับประชาชนว่า บัดนี้ชาวอิสราเอลเอ๋ยจงฟังข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ที่ข้าพเจ้าสอนท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติแล้วท่านจะมีชีวิต และเข้ายึดครองแผ่นดินที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของบรรพบุรุษของท่านมอบให้ อันนี้ก็บอกให้ประชาชนได้ถือกฎเกณฑ์ที่พระเป็นเจ้าต้องการและท่านยังพูดอีกว่าชนชาติใหญ่ทั้งนี้เท่านั้นที่เป็นประชากรที่มีความเข้าใจและปรีชาญาณ ไม่มีชนชาติใดแม้ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามจะมีพระเจ้าอยู่ใกล้ชิด ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราทรงอยู่ใกล้ชิดกับเรา ส่วนข้อความที่สอนนี่ก็บอกว่าจงจำใส่ใจจงทำทุกอย่างเพื่อจะไม่ลืมเหตุการณ์ที่ท่านได้เห็นกับตาตราบเท่าที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้เลือนไปจากใจท่านจะต้องเล่าให้บุตรหลานของท่านฟัง พี่น้องครับ ในเวลาที่ โมเสสกำลังจะเดินทางเข้าสู่ดินแดนพระสัญญาอยู่นั้น ก็มี เหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้การอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆอย่างเนี้ย มันมี ความขัดแย้งมีการโต้แย้งมีการกบฏ แต่โมเสสก็พยายามคุมสถานการณ์ เพื่อให้ดิน คนที่อยู่ในทะเลทรายตลอดสี่สิบปีนั้นได้เข้าสู่ดินแดนพระสัญญา และสิ่งหนึ่งที่ท่านสอนในวันนี้ก็คือว่า จง พยายามที่จะถือตามสิ่งที่พระเป็นเจ้าสอนเรา แล้วเราก็จะได้ อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์และเราก็จะมีความสงบสุข ในหนังสือเล่มหนึ่งที่มีนักเขียนคนหนึ่ง ได้พูดหลายสิ่งหลายอย่างที่ มันเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานะครับ แล้วก็ มี ในนั้นก็บอกว่า กษัตริย์องค์หนึ่งได้บรรยายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางเหตุการณ์ที่ น่ากลัวมากให้แก่พระราชินีโดยกล่าวว่าพระองค์ตรัสว่า ความน่ากลัว ในเวลานั้นน่ะ ข้าพเจ้าจะลืมเลือนไม่ได้จะลืมไม่ได้เด็ดขาด พระราชินีก็บอกว่าใช่พระองค์จะไม่ลืมหรอก แต่ถ้าพระองค์ไม่เขียนบันทึกไว้หน่อยพระองค์จะลืมแน่นอน โมเสสในเรื่องของเราที่ได้อ่านไปแล้วนั้น ก็ได้ทำสิ่งเดียวกันก็คือให้ประชาชนเนี่ย นอกจากจะได้รับการเตือนเป็นระยะระยะแล้วให้บันทึกไว้ด้วย ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะต้องไม่เกิดซ้ำในทางที่ผิดแต่ให้มันดีขึ้น พี่น้องครับ หลายครั้งเนี่ยคนเรา จะต้องได้รับการเตือน ไม่ใช่แจ้งให้ทราบแต่ว่าต้องเตือนด้วยว่าอะไรอะไรเกิดขึ้น เพราะความจำของพวกเราก็สามารถที่จะเลือนลางแล้วก็ลืมได้ง่ายๆ ฉะนั้นถ้ามีใครมาเตือนพวกเราเป็นครั้งเป็นคราวก็ถือว่าเราโชคดีนะครับ อย่าไปหาว่าเขาจุกจิกจู้จี้เป็นต้นสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย หลายครั้งบางทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการเตือนกันบ้างมันก็จะไม่ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายที่อยู่ในวงกว้างนะครับ ส่วนในพระคัมภีร์ในวันนี้ พระคัมภีร์จากพระธรรมใหม่นั้น เราก็ ได้ยิน เรื่องบรรดาศิษย์ ที่ ฟังพระเยซูเจ้า เตือนเขา ยืนใจความว่าจงอย่าคิดว่าเรามาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติ หรือคำสอนของประกาศก และพระองค์ยังบอกอยู่ว่าถ้าผู้ใดละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียวแม้เล็กน้อยที่สุดและสอนผู้อื่นให้ละเมิดด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ส่วนผู้ปฏิบัติและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วย จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ พี่น้องครับ พูดถึงตอนนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าในสังคมของเราเนี่ยเป็นต้นสังคมเล็กก็คือในครอบครัว เราก็จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีส่วนมากที่สุดในการที่จะอบรมและเป็นตัวอย่างแก่ลูกๆนอกนั้นในสังคมที่ในครอบครัวที่มีลูกที่โตขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่กับน้องก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือกันและกันด้วยการนอกจากเตือนกันแล้วก็ให้ตัวอย่างชีวิต ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด และพวกเราเอง ก็จะต้อง ตระหนักให้ดีว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าพูดในวันนี้ มันเป็นความจริง ว่าถ้าหากเรา ได้เตือนกันและกัน เราก็ จะได้มีสังคมที่ นอกจากดีแล้วเราก็ยังมี ความสุขที่จะอยู่ด้วยกัน และก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะได้สวรรค์เป็นมรดกจริงไหมครับ ในหนังสือ Time Magazine หรือหนังสือ อที่เป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับ ก็ได้พูดถึงศีลธรรม ในสมัยนี้ เขาถามว่ามีอะไรสมัยนี้ที่มันผิดปกติที่ทำให้สังคมอยู่ด้วยกันไม่ดีไม่ได้นี่นะครับ ก็มีการสิ่งแรกก็คือหน้าไหว้หลังหลอก การทรยศ แล้วก็ความโลภ ความโลภนะครับสามอย่างนี้ เป็น เป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้เขาได้เอ่ยถึงความจริงอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูในความเป็นจริงในประเทศชาติของเราหรือในสังคมที่เราอยู่นี่นะครับ มีความหน้าไหว้หลังหลอกไหมครับ มีความทรยศไหมครับสัญญาสัญญิงสัญญาแล้วไม่ถือมีไหม แล้วก็ความโลภมีไหมครับ ตราบใดที่ยังมี ความเห็นแก่ตัวใหญ่อย่างนี้นะครับไม่มีชาติไหนจะอยู่ได้อย่างมีความสุข หลายครั้งรัฐบาลจะต้องเป็นตัวเป็นผู้ที่ ทำให้ ความหน้าไหว้หลังหลอกนั้นลดน้อยลง การทรยศลดน้อยลงหรือความโลภความหลงลดน้อยลง ก็จะทำให้ประชาชนสามารถอยู่เย็นเป็นสุข ข้าราชการทั้งหลายก็เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้ที่ทำงานด้วยความเสียสละไม่โลภ ก็ทำให้ประเทศชาตินั้นเจริญ เราดูอย่างประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นประเทศที่ เล็กนิดเดียวไม่มีอะไรเป็นวัตถุดิบเลยแต่ขายวัตถุดิบตัวนั้นไปให้คนอื่นได้ก็เพราะ เขาเป็นนายหน้า และเขาสอนประชาชนให้มีระเบียบ ให้ลดน้อยในด้านความโลภความหลงการทรยศต่ออุดมการณ์หรือความหน้าไหว้หลังหลอก ซึ่งบางครั้ง ศาสนาจะต้องทำเป็นพิเศษเพื่อให้ บุคคลต่างๆนั้นได้ ขัดเกลาจิตใจของตนเองแทนที่จะเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกก็เป็นคนซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วก็ ศาสนาจะต้องบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่เราทำนั้น เราก็จะได้รับตอบแทนก็เลยจะไม่มีการทรยศต่อกัน แล้วก็ศาสนายังสอนอีกว่า สิ่งใดที่เราได้รับนั้นมาจากพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเผื่อแผ่แก่คนอื่นแทนที่เราจะบอกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา ซึ่งสังคมแบบนี้นะครับพี่น้องไม่น่าอยู่เลยไม่น่าอยู่จริงๆเราจะเป็นคริสตชนเราจะเป็นพุทธศาสนิกชนหรือที่นับถือศาสนาอิสลามก็ตามนะครับ คงจะไม่ อยู่ห่างไกลจากสิ่งที่เราพูดกันก็คือว่าถ้าหากเราไม่มีการหน้าไหว้หลังหลอก ในชีวิตของเราในอาชีพการงานไม่มีการทรยศต่อกัน ไม่มีความโลภความหลงมากเกินไปเนี่ย จะทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีสันติอย่างแน่นอนประเทศชาติของเราจะเจริญขึ้นกว่านี้อีกเยอะพี่น้อง ประชาชนของเราก็จะมีความสุขมากกว่านี้อีกเยอะ ถ้าหากเราสามารถกำจัดสิ่งต่างๆที่เรากล่าวมาแล้ว ในที่สุดเราก็บอกว่าเรื่องที่พูดถึงนี่ก็เรื่องของศีลธรรมไงครับ นะถ้าการอบรมการสอนในด้านศีลธรรมนี้ เป็นไปไม่ได้แล้วก็ ทำให้ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็อยู่เป็นอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้ พอเข้าไปเรือนเยี่ยมคนอยู่ในเรือนจำ ก็รู้สึกสงสาร หลายคนยังหนุ่มยังสาว แล้วทำไมต้องมาอยู่ในนั้น ก็มาจากสามสิ่งที่กล่าวถึงทั้งต้นนะครับ ว่าถ้าหากคนเรายังมีกิเลสตัณหาอยู่ แล้ว อยากจะร่ำรวย อยากจะ มีความสุขผิดๆเนี่ยมันก็ทำให้เขาถูกกฎหมายเล่นงานและเขาก็ต้องอยู่ในเรือนจำบางคนห้าปีสิบปี ทำให้วัยรุ่นซึ่งเป็นวัยที่เป็นเหมือนดอกไม้เนี่ยกลายเป็นวัยที่เหี่ยวเฉาแล้วก็ไม่มีความใฝ่ฝันอะไรอีกสำหรับตัวเองและครอบครัว ดังนั้นก็ขอพระบิดาเจ้าได้โปรดประทานพระพรให้พวกเรา ได้เข้าใจถึง ความหมาย ของการที่เราจะต้อง มีระบบระเบียบ ของการควบคุมตนเอง ของการถือตามพระบัญญัติของพระบิดาเจ้า ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้แก่พี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง